สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามา One Day กับ Cleft Clinic นะคะ เมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ พาเด็กๆมาที่สถานรักษาแก้ไขภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความผิดปกติของศีรษะและใบหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวร มาดูกันว่าขั้นตอนต่างๆทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามกันไปดูเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะสำหรับคนไข้ใหม่นะคะ ติดต่อจุดคัดกรองเพื่อคัดกรองประวัติก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ตรวจสอบสิทธิ์ที่เคาน์เตอร์หมายเลข 3 นะคะ สำหรับคนไข้ที่มีบัตรนัดนะคะ สิทธิ์บัตรทองนะคะ สามารถนำสูจิบัตรและบัตรประชาชนของบิดามารดานะคะ ตรวจสอบสิทธิ์ที่เคาน์เตอร์หมายเลข 3 ได้เลยนะคะสำหรับคนไข้สิทธิ์ข้าราชการเบิกจ่ายตรง สามารถนำบัตรนัดไปยื่นที่แผนกศัลยกรรมได้เลยค่ะ ที่อาคารรังสีรักษาชั้น 2 ค่ะ เรามาถึง Cleft Clinic แล้วนะคะ ที่แผนกศัลยกรรมอาคารรังสีรักษาชั้น 2 ค่ะ เมื่อเรามาถึงแล้วจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จุดที่ 1 ที่เรามาก็คือยื่นบัตรนัด หลังจากยื่นบัตรนัดแล้วนะคะ พยาบาลจะซักประวัติ จุดที่ 2 เข้าพบคุณหมอเพื่อรับคำแนะนำด้านการตรวจรักษา ซึ่งในส่วนนี้จะมีทั้งคุณหมอแล้วก็จะมีทีมสหวิทยาการที่เกี่ยวข้อง มาร่วมประเมินและวางแผนการรักษาร่วมกันค่ะ จุดที่ 3 ก็คือมีถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายสแกนใบหน้าด้วยเครื่องสแกน 3 มิติคุณภาพสูง จุดที่ 4 รับคำแนะนำด้านการเตรียมตัวเรื่องการผ่าตัดด้านสิทธิการรักษา และด้านสังคมสงเคราะห์ และก็มีการกรอกแบบสอบถามค่ะ จุดที่ 5 ฝึกพูด ฝึกออกเสียงโดยนักเวชศาสตร์สื่อความหมาย หรือนักแก้ไขการพูดค่ะ จุดที่ 6 นี้คือจุดที่มีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทาง Cleft Clinic ของเราเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ การสอนแปรงฟัน การดูแลฟันโดยทีมทันตแพทย์สำหรับเด็กเพื่อให้ลูกหลานยิ้มสวยด้วยพลังครอบครัว ซึ่งส่วนนี้จะส่งเสริมให้ผู้ปกครองได้ดูแลฟันลูกน้อย ตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นค่ะ จะส่งผลให้การรักษาด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเป็นไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อตรวจจาก Cleft Clinic เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ คนไหนที่มีความจำเป็นต้องพบทีมสหวิทยาการของเรานะคะ ก็จะส่งต่อไปแผนกที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้แก่โรงพยาบาลทันตกรรม แผนกหูคอจมูกนะคะ แผนกกุมารเวชกรรม คลินิกนมแม่ และหน่วยสวัสดิการสังคมนะคะ เพื่อเราขอรับคำปรึกษาในด้านสวัสดิการสังคมต่างๆ ค่ะ และนี่ก็คือ One Day กับ Cleft Clinic ของเรานะคะที่เราพยายามรวบรวมสหวิทยาการให้ครบทุกสหสาขา เพื่อให้เด็กๆได้รับการรักษาอย่างครบถ้วน และผู้ปกครองเข้าใจกระบวนการรักษาพร้อมกับเพิ่มความสะดวกระยะเวลาในการรักษาให้รวบรวมอยู่ในภายใน 1 วันค่ะ สิ่งสำคัญในการดูแลบุตรหลานที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่คือครอบครัวที่เข้มแข็งและทีมสหวิทยาการที่พร้อมจะช่วยดูแลและสนับสนุนให้การดูแลรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งที่บ้านและโรงพยาบาลค่ะ